สวัสดีครับ คลิปต่อไปนี้จะเป็นคลิปการอ่านออกเสียงตัวสะกดในภาษาไทยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด แปดเสียงด้วยกันนะครับ คือใช้คำว่าแม่นะครับ ก็คือมีแม่กก แม่กด แม่กบ แม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย แม่เกล นะครับ เดี๋ยวเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกนะครับ เราจะให้ดูทีละแม่นะครับ เริ่มนะครับเนี่ยผมจะนับหนึ่งสองสามนะครับ นับหนึ่งนับสองนับสามเริ่มนะครับ แม่กก ต่อไปนะครับ อันนี้แม่กด ต่อไปนะครับ อันนี้แม่กบ ต่อไปแม่กง ต่อไปนะครับ แม่กล ต่อไปนะครับ แม่กม ต่อไป แม่เกยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ แม่เกิลนะครับ ก็เดี๋ยวลองทบทวนต่อไปนะครับ วนวนรอบนะครับ สักสองรอบ แม่กก แม่กด แม่กบ แม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย แม่เกิลนะครับ เดี๋ยวเราจะท่องให้เร็วกว่าเดิมนะครับ โดยท่องเป็นกกกดกบ กงกลกมเกยเกลเลยนะครับ เอาเริ่มนะครับ กก กด กบ กง กล กม เกย เกล ครับก็การฝึกการอ่านออกเสียงตัวสะกดแม่ทั้งแปดแม่ก็จบลงนะครับ ก็ขอให้ฝึกบ่อยๆนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราจำได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ